ภัยออนไลน์ใกล้ตัวเรื่องหนึ่งนะฮะ อยากจะเตือนคนที่ต้องการที่จะไปกู้เงินผ่านทางออนไลน์ครับวันหนึ่งเนี่ย นอกจากคุณจะไม่ได้เงินแล้ว หรือว่าเสียค่าธรรมเนียมไปแล้ว คุณอาจจะตก เป็นเหยื่อของกระบวนการ call center ที่จะเอาข้อมูลคุณนั้น ไปเปิดบัญชีธนาคารที่เรียกว่าบัญชีม้านะครับ เรื่องนี้ครับผมได้คุยกับตำรวจไซเบอร์ครับเมื่อไม่กี่วันมานี้นี่เองครับเพราะว่าตำรวจไซเบอร์นะไปติดตามจับกลุ่มตัวเครือข่ายกระบวนการ call center ที่ไปลวงหมอแล้วก็สูญเงิน แปดแสน บาทจำได้ไหมที่ว่าผมเคยเล่ามาก่อนหน้านี้ แต่พอสอบไปสอบมาแล้วเนี่ยตัวผู้หญิงคนนี้เนี่ยเขาอ้างว่าเขาจะไปกู้เงินผ่านทางเว็บไซต์ออนไลน์ นี้ทางผู้ก่อเหตุเนี่ยก็ทำเว็บไซต์ปลอมขึ้นมาแล้วครับ แล้วก็ขอข้อมูลจาก ผู้หญิงคนนี้ ขอทั้งเกี่ยวกับเรื่องของ สำเนาบัตรประชาชนและอื่นๆ ไม่พอฮะมีสิ่งหนึ่งที่ว่าผมเพิ่งได้ยินมา ว่าตัวผู้ก่อเหตุในกระบวนการ call center เนี่ยมีแอปแอปหนึ่งที่จะให้ตัวคนที่จะไปกู้เงินกับเขาเนี่ยมาสแกนใบหน้าครับ แล้วผมปรากฏว่าผ่านไปสักพักหนึ่งเนี่ยปรากฏว่า มีบัญชีธนาคารโดยชื่อของผู้หญิงคนนี้ไปโผล่ที่อื่นมากมายเลย แล้วก็ไปจับคู่กันระหว่างเนี่ยตอนที่แพทย์หญิงคนหนึ่งเนี่ยถูกลวง จาก call center นะฮะให้โอนเงินมา มันไปตรงกับชื่อของผู้หญิงคนนี้ทันทีนึง แต่ทีนี้ตำรวจบอกว่ายังไงแล้วแต่ฮะแม้ว่าคุณจะอ้างว่าคุณถูกลวงเอาข้อมูลไปเปิดบัญชีธนาคารก็ตามยังไงก็ต้องเข้าสู่ขั้นตอนของกระบวนการทางกฎหมาย แล้วก็ต้องไปพิสูจน์กันนะครับว่าเป็นตามที่คุณแจ้งไว้หรือไม่ ดังนั้นครับหากว่าใครจะไปกู้เงินผ่านทางออนไลน์ครับให้คิดให้ดีฮะ พยายามหาสถาบันการเงินเนี่ยที่ได้รับการรับรองจากทางการปลอดภัยที่สุด แต่ว่าบางทีครับผู้ก่อเหตุเนี่ยคือว่าเขาไปยิง ad โฆษณาฮะจะเจออันดับ หนึ่ง สอง สาม แรกๆเลย อย่ากดเข้าไปอย่างเด็ดขาดนะครับ หากว่าใครครับต้องการจะให้เรื่องราวคุณเป็นอุทาหรณ์นะฮะสามารถแจ้งไว้ได้ที่รายการสถานีประชาชนทางไทย พี บี เอส นะครับ